เฮ้ย นี่แน่ทะลุผ่านทะลุผ่านเลย แวน แวน จึบตาย ตายไหมสวย <laughs> ตาย skill last shot สวย เนี่ยอย่างนี้ก็คือดีมากนะครับ skill หนึ่งพุ่งผ่านได้
เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาซื้อขายรหัสเกม ROV ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป นี่เลยเพจแอดมินต้น TP7 เพจขายเกมรหัส RoV ที่ดีที่สุดในตอนนี้ เริ่มต้นเพียง 50 บาทขึ้นไป เครดิตเยอะไม่โกงไม่เกรียน 100% เพจแท้ต้องยอดไลค์70,000 ขึ้นไปเท่านั้น ถ้าหากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้อยู่ผม BasterST นะฮะ วันนี้จะมาเล่น The Flash ที่ถูก buff นั่นเองนะครับผม วันนี้มีโอกาสได้เจออเลสเตอร์ด้วยนะฮะ ซึ่ง The Flash ปรับมาใหม่นี่คือกันสถานะนะฮะ skill ที่ 1 สามารถกันอเลสเตอร์ได้นะฮะตอนนี้ หมายถึงการ skill ที่ 1 นะครับ ตอนพุ่งอะนะ ตอนเราพุ่ง โอเค รายละเอียดการปรับนะฮะ ก็ The Flash นะครับ skill ที่1นะการปรับใหม่ก็คือการพุ่งครั้งแรกจะป้องกันสถานะนะครับ แล้วก็ไปปรับ ulti นะฮะ ก็ stun นานขึ้น 1 วิเลยนะ จากนั้นจะเคลื่อนที่ช้าลง 50% เป็นเวลา 0.5 วิเนาะ ถือว่า buff ทั้ง 2 skill เลย บางจังหวะ late game ถ้าเขาใช้ skill 1ดักอะไรแบบนี้ แล้วก็พุ่งผ่านไปได้นะฮะไม่เหมือน patch เก่าคือพุ่งแล้วหยุดตรง skill 1ของเลเตอร์อะไรประมาณนี้ โอเค เฮ้ยตอนนี้มีแวนด้วยดิ แวนก็ไม่สามารถ stun เราได้ถ้าเรากด skill 1ทัน นะฮะ ไม่หยุดกลางคันละ ชึบ ตาย ตอนกลับก็มี damage ด้วยนะฮะ อย่าลืม ตายรัวๆเลยนะ โอ้โห เก็บเลเวล ตอนนี้มี mage อีกตัวหนึ่ง ลองเป็นรองเท้าเฮอร์เมสดีกว่า ไม่เล่นละแล้ว cooldown <laughs> นะ จะมาลองวิ่งทั่ว map ดู นี่เห็นไหมไม่ stun แล้วฮะท่านผู้ชม ปกติ stun นะฮะ patch เก่าเนาะ อย่างน้อยก็หนี skill หนึ่งได้ วิโดนล็อก ulti อเลเตอร์ยังไงก็หนีไม่ได้นะฮะ โดนล็อกตลอด อ้าว สวย มีแช่นะฮะ เขากดแช่ไปละอุ๊ย โอ้โห เกือบตาย เดี๋ยวจริงๆตัวใหม่ skill ที่1นะฮะกดรัวๆ ตอนนี้เราเลเวล4ละนะเอาของลมก่อน ของลมนี่ผมจะเล่นเป็นไอ้นี่ดีกว่า เล่นเป็นแบบ skill เนิร์ด เลเตอร์นี่ซาตาก็ไม่รอดเหมือนกันนะ ถ้าเขากด ulti นะฮะ บินไม่ขึ้นเหมือนกัน จะเอะโอ้โหสอง โดน พลาดเลยนะอย่าลืมว่าตอนกลับของ The Flash เนี่ยไม่กันสถานะนะฮะ skill ที่1นะจะกันก็ต่อเมื่อเราพุ่งไป กดครั้งแรกในกันอยู่ ตอนกลับนี่ไม่กันละ <laughs> โดนอย่างเดียว โอเค มาละ เดี๋ยวน่าจะเร็วอยู่นะ
กลับบ้านคงไม่ทันแล้วมั้ง เรามีเฮอร์เมสซิเล็กนะครับไม่ต้องกลัวตอนนี้เราต้นเกมก็วิ่งทั่ว map
เพราะว่า warp อยู่แน่นอนท่านผู้ชม มีคนเลือดน้อย อ้าวไม่อยู่เฮ้ยอยู่ได้คิว ชกมั่วนะฮะท่านผู้ชม <laughs> โอ้ ตัวเดียวนะฮะอเลเตอร์นะอยู่ในพุ่ม โอ้โหมาสองถอยถอยถอย ไปแล้วอเลเตอร์บอกว่าแฟดอะไรนะแฟดโหดเกิน เป็นจังหวะสุ่มเลยนะ
Everyone I love.
จะเอ๋ อีกแล้ว เฮ้ยไม่ล็อกว่ะ เฮ้ยรู้เหรอ โอเค ตอนอันติเนี่ยอาจจะช้านิดหนึ่งนะฮะก็เป็นอย่างนี้ของ The Flash อยู่แล้วเนาะ สองตัว ไม่ตายหรอกมั้ง โอ้โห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  ถอยเลย เฮ้ย เกือบไปแล้วฮะตอนกลับพอดีนะ พุ่งต่อ ล็อกพอดีโอ้โหล็อกพอดีท่านผู้ชม เอาเป็นว่าก็ถือว่าใช้ได้นะการปรับสมดุลไม่ได้โกงไปนะสำหรับ The Flash นะฮะ กันได้อยู่ ได้ดาบมาแล้วดาบเวท ล็อกอีกแล้วทำไมล็อกแต่เราอะ จังหวะแบบนี้ก็เข้าไปในป้อมนี่ฮะ ตาย สวย มันผมละ <laughs> สนุกละ สนุกฮะเล่น The Flash นะไม่เกิดนี่ยากอยู่เหมือนกัน <laughs> เข้าไปก็ตายอย่างเดียว เฮ้ย ไม่แน่ทะลุผ่านทะลุผ่านเลย skill อะไร skill หนึ่งเหรอ 2 ตัว เข้ามาแล้ว ตัดคลิปฮะเดี๋ยวได้ป้อมล่างก็น่าจะ ดีละ เดินง่าย แวน แวน จึบตาย ตายไหมสวย <laughs> ตาย skill last shot เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวโดนล็อก ต้องพาเพื่อนถอยนะฮะ โอเค สวย เนี่ยอย่างนี้ก็คือดีมากนะครับ skill หนึ่งพุ่งผ่านได้ โดนแน่ๆนั่นไง ไม่รอดจาก ulti ของเลสเตอร์นะฮะ ไม่ได้หรอกมั้ง โอเค โอเมนถึกมากนะผู้ชมไม่ว่าจะ patch ไหนนะ เล่นโอเมนได้นะฮะ โอเมนกับโมทอสออกกันเวทแล้วนะฮะ เดี๋ยวต้องไปเล่นตัวที่บางๆก่อนเนาะ รวมๆแล้วก็ชนะนะ fight อะไรแบบนี้นะเราก็ถือว่าสร้างความได้เปรียบได้ skill เราเป็น skill ที่แบบกว้างมากๆเข้าไปคือ stun ได้แน่นอน นะกด ulti ทำไมยังไม่ได้ทำอะไรเลย มาครับ2 ตัว2 ตัว เฮ้ยโอ้โหแวน ก็นึกว่ามี ulti ทุกชมกด ulti แล้วใช่ไหมไม่เห็น เฮ้ยเข้าอยู่เข้าอยู่เฮ้ย โมทอสเพื่อน มาครับมา ตาย ดีนะมี carry ช่วยนะฮะ จังหวะนี้เข้าไปได้เลย ตาย ไม่ <laughs> skill ลัด งง ไม่มี skill นี้คือไม่ตายนะฮะ จับได้หรือเปล่าอุ้ยโอ้โหโดนอีกแล้ว combo เล่นแต่เรานะฮะ ถึกจริงๆ เข้าไปเพื่อน เออ สวย ปรับ ผมน่าจะไม่รอด โดนล็อกอีก โอ้โหโดนขัง <laughs> มาแบบนี้ก็ไม่รอดนะฮะ ตัวใหญ่ไม่คีบ มาแล้วรถถังเรา 3ตัว เฮ้ยเกือบตายท่านผู้ชม เพื่อนไม่เข้ามา
You are a scrub, a noob, a cannon.
น่าจะจบอ่ะ
You get no love, it's the beginning.
แต่การตีแรง จัด
I'm a OG, I'm your Hokage. You hate on me, you cannot stop me. Chasing the Rio, you cannot tag along. I call the homies, they pop up like shadow clones.
ถือว่า
Big old booties, yep, I'm a pervy.
เป็นการชนะที่แบบโอ้โหมัน
Said you tell Konoha police what you heard me say.
มากๆท่านผู้ชม เล่น The Flash
Your baby mama give me sloppy toppy.
นะ
Before I leave, she telling me don't go poppy.
โอเคเป็นทั้งตัวล้วงแล้วเป็นทั้ง
But I have no time to waste with a thotty.
mage ได้หมดนะฮะ
Need more than 1,000 with hands to stop me.
โอเคก็ประมาณ นี้นะครับกะจะ มาเล่นฟาร์มให้ดูเนาะ
Nagato's laser cannon couldn't pop me.
แต่ไม่มีโอกาส นะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะบ๊ายบาย
I kill your whole family like Itachi. Burn you with a black flame Chidori. Your rhymes whack, man, you really boring. Reap a death seal and take your head. I take the rest of you and I leave you dead. Just so you know my name, I feed you land. Won't say it again cause you heard what I said. Run up and I shoot you down, Rasengan. I see through all of you clowns, Byakugan. You think you heard me but can't Genjutsu. Open the gates, beat you down, Taijutsu.